สวัสดีค่ะ พวกเรา
หายใจไม่ออกอะ
ไงไง ไงไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
4EVE
แล้วจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนค้างมือพี่ออมสั่นมาก
ใช่เอาอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่
เนี่ย
ไม่ได้ทำกระตุกเหรอ
เรามาทักทายทุกคน
ไม่กระตุกเหรอ
เรามาทักทายทุกคนเพราะว่าอีกไม่กี่นาที
มันยังไง
MV เราก็ซีออกแล้ว
เออ ใช่
อีกไม่กี่นาทีนะคะ เพลง Life Boy วงเล็บ พูดไปก็
พูดไปก็
ไวบอย
Life Boy ปิดวงเล็บอีกทีนะคะ ก็จะปล่อยแล้วนะคะทุกคน
ใช
ไม่ถึงชั่ว่โมงเท่านั้น
รู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ใน Premiere Live อยู่นะคะ
ใช่ ก็
อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะนะคะทุกคน
เออ
คอมเมนต์มาคุยกันนะ
อ่าสวัสดีพี่ Jorin
กูอยู่นี่
ไม่อ่านคอมเมนต์ไง
อ่านคอมเมนต์
เออ
ไม่ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เราแบบมานั่งแบบว่าเป็นเพื่อนกับทุกคน
ใช่มานั่งรวมตัว
ใช
ปกติ
กัน
่
แบบเราไม่ได้เห็นภาพว่าแฟนคลับจะนั่งรอดู MV เรายังไง นี่ก็คือแบบศิลปินมานั่งรอเป็นเพื่อนคุณนะคะ
เอ
ตื่นเต้นเหมือน
จริง
อ
กัน
จริง
เออ
เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าเพลงต่อไปเนี่ย
ฮะ
เรามา
เพลงต่อไปอะไร
เพลงที่กำลังจะปล่อย เรามาพูดถึงเพลงล่าสุด
อ่ะ
ที่ไม่ค่อยล่าสุดเท่าไหร่ที่เราเพิ่งปล่อยเพลงหยดน้ำตานั่นเองนะคะ
หยัดน้ำโตเหรอ
ก็รู้สึกยังไงบ้าง ได้ผลตอบรับเป็นยังไงยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็สิบล้านวิวแล้ว เย้
สิบ
แล้ว
โอ้โหทุกคนก็ยอดวิวถล่มทลาย
แล้ว
คือไม่คิดว่าจะแตะสิบล้านวิว
ใช่
แล้วก็ไม่คิดว่าจะขึ้นเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้
ใช
คือบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆ
่
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ชอบเพลงยอด
เย
ฟ้าลงในได้ไหม
้ ใช่
อะไรวะเนี่ย
พูดแบบ
ความสำเร็จของหยดน้ำตานี้
ใน TikTok ไงใน TikTok
ใช่อยากจะบอกว่าทุกคนเล่น challenge ของพวกเราแบบถล่มทลายกันมาก ๆ และมีความ create กันมาก ๆใน
จริงเออ
TikTok นี้ อะไรที่คุณคิดว่าจะไม่มาเป็นขาไม้ก็เป็นขาไม้ได้เยอะแยะมากมาย ซึ่งมันสนุกมากค่ะทุกคนพวกเราติดตามดูกันแบบเรื่อย ๆ แล้วก็แบบเอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเขามาทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็น commu ที่น่ารักมากเลยครับทุกคน
ใช่
อ่ะพี่ไม้พี่ไม้
นั่นแหละค่ะ
ไปร้องไปร้องข้างนอกเป็นไง
อ๋อ เออ ก็สำหรับความสำเร็จของหยดน้ำตานะคะ ก็เวลาพวกเราไป perform เนาะ เวลาไปเจอแบบแฟนคลับอะไรเงี้ย ก็ดีใจนะที่ร้องกันได้ขนาดนั้น แล้วก็ทุกคน high note สู้พวกเรา
ใช่ใช่
ใช่ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ happy แหละที่เพลงนี้ feedback ดีขนาดนี้จ้า
ใช
เย
่
้
มีใครอยากเสริมอะไรสำหรับหยดน้ำตาไหมกำลังจะบ๊ายบาย
ไม่ก็รู้สึกว่าเพลงนี้ส่วนตัวค่อนข้าง complete นะ เพราะว่าแบบส่วนตัวอยากให้แบบเหมือนอยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับเพลงที่เราปล่อยแต่ละครั้งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เหมือนพอเขาแบบ content creator ต่างๆ เขาแบบมาคิดขามงขาไมค์หรือคนที่เอาไปลอง cover ตามอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกความเป็นศิลปินมัน fulfill อ่ะเข้าใจป่ะมันแบบอุ้ยคนเขาแบบชอบเพลงเราแล้วเขาเอาเพลงเราไปแบบไปทำต่ออะไรเงี้ยก็นั่นแหละรู้สึกดีใจขอบคุณนะครับ
เออ เนาะ
เย้
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือพี่ๆน้องๆในวงการของเรานะคะ ที่แบบเขาฟังเพลงเราแชร์เพลงหรือว่ามาเล่นคอนเทนต์ใดๆ challenge ต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มีส่วนร่วมกับเพลงของพวกเราหยดน้ำตาเพลงนี้นะคะ ก็
เย
เย้ดีใจ
้
감사합니 다
มากค่ะ ไม่เด้อ
우발라다
อ่ะเรามาพูดถึงชื่อเพลง Life Boy ดีกว่า ในสคริปต์นะคะมันเขียนว่าตอนที่เราได้ยินชื่อเพลงว่า Life Boy เนี่ย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็คือครั้งแรกที่ได้ยินชื่อเพลง comeback นี้ใช่ไหมเออ
ใช่ Life Boy พูดไปก็ Life Boy เอาตรงป้าตอนแรกได้ยินคือแบบงงมากเพราะว่าไม่
เอองง
งงไหมอะ
get ไม่ get คำว่า Life Boy จริง ๆ
นี่ว่าทุกคนน่าจะงง
จะ ใช่
ตอนแรกคิดว่ายังไง ตอนแรกคิดว่ายังไงกัน
เรียงไปเลยก็ได้นะ
Life Boy แบบชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งเหรอ
อ่า
จะเล่าชีวิตเขาเหรอ
อ่าชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งอ่ะออม
ยังไงคะพี่ออม
นี่นี่คิดแบบคือฟังจากเนื้อเพลงแล้วก็เดาเอาอะไรเงี้ยแบบ life boy อะไรวะ พูดไปก็ life boy คือแบบ slow life boy หรอผู้ชายแบบช้าหรออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเข้าใจไปในมุมนั้นอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ นี่นี่คิดถึงแบบเป็นผู้ชายเที่ยว เพราะว่า life boy นะมันแบบ
อ่า
life boy แบบ
อ่า
party แบบชอบแบบ
อ๋อ
คน เยอะๆอะไรเงี้ย
Active Life Life
อืม
เออ
อันนี้เหรอ ไม่มีเลยในหัว คือมีแต่คำว่างงว่า life boy มันคืออะไรวะ เพราะโดนยิงคำถามมาว่า รู้ความหมายของคำว่า life boy ไหมอะไรเงี้ย ตอนแรกที่แบบเจอคำนี้เขาก็ปาคำถามแล้วรู้ความหมายคำนี้ความหมายอะไรวะพี่ไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
จำสีหน้าตัวเองตอนนั้นได้ไหม
ก็ไปค่อนข้างที่จะครุ่นคิด อะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรอย่างนั้นมากกว่าฮะ
อ่า
อ่ะอายอะ
เหมือนพี่ฝ้าย เพราะว่าหนูอะได้ยินคำนี้ครั้งแรกจากพี่กรณ์ใช่ปะ
ใช่
แล้วพี่กรณ์ก็ปาคำถามมาเลยว่ารู้จักคำว่า life boy ไหมหนูก็แบบคะ
ใช่เพราะเรานั่งข้างกัน
แล้วหนูแบบคะไม่ค่ะ
ณตอนนั้น
เออ นั่นแหละ
ใช่ ก็เลยงง
พันชี่อะ
อันน่ะ
นี่คือนี่งงงงมาก แล้วตอนแรกที่คิดก็คือแบบ มันคือคำศัพท์ใหม่ที่เขาคิดขึ้นมาหรือเปล่า แบบว่าไม่เคยได้ยินอะ
เหมือนเบาชาอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แบบเป็นคำศัพท์ใหม่หรือเปล่า แต่ว่าพอฟังเนื้อเพลงก็ก็ตีความแบบ เอออาจจะเป็น ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันไป
นี่คล้ายๆผ่านคิดว่ามันอาจจะเป็นคำที่เหมือนสร้างขึ้นมาใหม่เหมือนคำว่าเบาชาอะไรเงี้ยใน
แสลง
เราตอนแรกคิดว่าเป็นอย่างนั้นไม่รู้ไม่รู้ว่ามันคือเพลงเอ้ยไม่รู้ว่ามันคือคำที่เคยมีมาก่อนแล้วเออแต่ว่าพอฟังเพลงแล้วก็แบบเออคือยังไงคือผู้ชายที่ไม่ไม่สนใจไม่อะไร
เออ ใช้ไม่ได้หรอ
ใช้ไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยก็
งั้นเรา spoil นิดนึงไหม
ยังไงคะ
spoil คำว่า life boy นี่มันคืออะไร
คือเหมือนเขาบอกว่าคำว่า life boy เนี่ยมันเป็นคำเขาเรียกว่าอะไรเป็นคำที่คนใช้คำว่าสมัยก่อนอะคนแบบ
ยุคยุค
gen ก่อนหน้า
ก่อน
เป็นแบบ baby boomer ป่ะ
ใช่ มันเป็นคำที่เขาใช้กันทั่วไป เป็นเป็นคำที่เอาไว้ใช้สำหรับแบบ
อืม
เป็นแบบเป็นคำเป็น life boy หมายถึงว่าแบบมันดูไร้ค่า อันนี้คือแบบเป็นคำที่แบบยุคนั้น gen นั้นเขาใช้กันอะไรเงี้ย
คือแบบพูดไปก็ แค่นั้นอะ life boy
ไร้ค่า
พูดไปก็ life boy ทำไปก็ life boy อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอยู่ไปก็ life boy ประมาณนั้น
ใช่ประมาณนั้น
เป็น feel นั้น นั่นแหละค่ะเฉลยของมัน
เอาอ่ะเอาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมเล็กๆน้อยๆกัน
ยังไง
ก็คือเดี๋ยวจะให้ทุกคนอะดู teaser
อ่ะ
แล้วให้ spoil แบบ spoil อะไรเล็กๆน้อยๆในนั้นอะ
เออเออเออ
ไปไปดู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 
ก็เข้าเลยเถอะก่อนที่เราจะ spoil
ไม่ก็เดี๋ยวเราจะมาดู teaser อีกรอบใช่ไหม
ใช่
อ่ะมาหนึ่งสองสามแป๊ก
อุ้ย 4EVE สวยมาก
ยัง
ว้าอุ้ย
โดนสับมากอายอ่ะ
เออ
ดู
วีตัววีนตัววีน
โอ้วีทุกคนเลยแม่
ตัววีนเออ
อุ้ย
เออ
โอ้ตายละ
อุ้ย
ทำไมมันสับจังอะ
เราเท้าสูง
อุ้ย spoil ทั้งแบบ spoil ทั้งท่อนเลยเหรอ
โอ้ my god
โอ้ตายละ
spoil คนละอย่างให้ spoil คนละอย่างดีกว่า เดี๋ยวเขาจะได้ดูแล้ว
อยากดู teaser อีกรอบได้ไหมอ่ะ
เออขอดู
อ่ะอ่ะ
ดูอีกรอบได้ไหม
หนึ่งสองสาม
คิดไม่ออกจะ spoil อะไร
อ่ะหนึ่งสองสามอุ้ย spoil ทั้งท่อนเลยเหรอ
เออมันต้องมีอะไรบางอย่างทำไมอาอายถึงเข้ามา
เร็วอะ
เนี่ยทำไมพี่โจต้องแบบแบบนี้
ทาเล็บสีเหลือง
ทำไมพี่โจต้องเล่นสีเหลืองใช่
เหรอ พี่แทนหยิบอะไรอยู่หรือเปล่า
เออ
เออ
เอางี้ดีกว่าให้แบบนิยามหนึ่งคำสำหรับ MV ตัวนี้
หนึ่งคำ
MV หรือ teaser
teaser ใช่ไหม
ก็เป็น spoil MV
โอเค
จาก teaser
โอเค คำเดียวเหรอ
คำ
สามคำไหมสามคำไหม
ก็คือแบบ พยางค์เดียวเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่แบบเป็นคำอ่ะ
อ๋อ
แบบ
เอาเอาสามพยางค์ก็ได้ เอาสามพยางค์ก็ได้
เริ่มเลย
เริ่มจากฝั่งนู้น
คำเดียวก็ง่ายและสับ
มาคำเดียวก็ได้
คำเดียวนะ
หงถึงสาม
อ่ะเอาเป็นคำ
อ่า
หนึ่งถึงสาม
วีน
วีนแบบวีนคล้ายๆแบบวินวินเหรอ
ไม่รู้ไง
ไม่ขยาย
แล้วแต่คนตีความ
ตีความ
เราเปิดโอกาสอยู่แล้ว
วีนเหรอ
พี่พันธุ์
เอ่มไทย
ไทยเอาก็ใช่สิเป็นเพลงไทย
เพลงไทย
เพลงไทยไง
เพลงไทยเออ
อ่ะอายป่ะ
ของหนูเหรอ
ของหนู
ไม่ใช่
ไม่อะไร
ของหนู
แจ้งเตือน
เออ
แจ้งเตือนเหรอ
เอาแบบลึกๆก็ได้
โอเค โอเค
อะไรอะ
ไปไป
ไม่ชัดเจน
โอ้ย
โอ้ยประโยคเลยปะเนี่ย
สามคำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเอาคำเดียวไม่ใช่เหรอ
แล้วแต่คนแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่
เอาเถอะนะ
อ่ะพี่โจ พี่โจ
Jorin หนึ่งย่อหน้ามา
ได้ค่ะ ก็เริ่มนะคะจากในเอ่อ Girls Talk
อ่ะได้แหละได้แหละได้แหละ
อ่ะพี่ก่อนหรือหนูก่อน
อ่ะแฮนก่อนก็ได้
ของหนูเหรอ ไป late เลยนะ
อุ้ย
แบบ
อุ๊ย
เนี่ยจะไปทำงานต่อนะแต่ไป late นิดนึงเพราะว่ามัวแต่ทำเป็นนี่ไง
อ๋อ
เนี่ยวีแล้ว
ทีมงานเต็มปาก
เออวีนวี
แอคฟู
แอฟบูแอฟบู
ไปต่อคนสุดท้าย
ของฉันคือ ไม่เอาละ
เฮ้ย ไม่เอาอะไร
ไม่เอาละ
คือวีนก็คือวีนเหมือนกันเป็นคำขยายจากที่มาอีกทีนึง
แต่แต่มัน spoil แบบนี้มันไม่สะใจไง
เออ
จะเต้นเลยเหรอ
อุ้ย
ใช่หนูจะแบบหนูจะเต้น
ไหนขอสักท่าขอสักท่าขอสักท่า
อย่าแม่หยุดค่ะ
ทำไมรู้แลบลิ้นออกมา
ไลฟ์บอยแบบไลฟ์บอย ไม่ คือจะบอกว่าแบบ spoil แบบนี้มันไม่สุดเขายังไม่ get
อ๋อ
ทีมงานคะ
ไม่เราไม่อยากให้เขา get ให้อยากให้เขาไปดูต่อไง
มันมันจะได้ลุ้นไปเพื่อไหมทีมงาน
เงียบจังเลยมีอะไรทีมงาน
ทีมงานทีมงานมีของ
ฮะ
ใช่ทีมงานมีของมาให้
อ๋อ
อ่ะก่อนจะไปขอเมื่อกี้เราเพิ่งดู teaser กันไป
ยะ
เออ
รอบนี้ก็จาก teaser เห็นแล้วกลับมาเต้น
อืม
เต้นเลย
จ้ะ
ตะโกน
เต้นเลย
เป็นยังไงพัน
อ๋อหนูโอเคแหม
เด้อเด้อเด้อ
ก็ชอบ รู้สึกว่าเป็นการ
เอาไหม
เปิดประสบอะไรวะ
ประสบ
ประสบประสบรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ เออ
เฮ้ยแต่ 4EVE เต้นทุกเพลงเลยนะ
ไม่ก็เต้นทุกเพลงแต่ว่าอันนี้มันก็มีอะไรที่แบบ
อ่า
ขึ้นไปอีกไงเออมีอะไรใหม่ๆ
ถ้าเทียบความเหนื่อยนี่เท่า forever เลยนะ คือเหนื่อยสะบัดเลย
เหนื่อยกว่า
เหนื่อยกว่า
มาก
เออเรา spoil ได้ไหมว่าเราขาหลอยตั้งแต่ MV เอ้ยตั้งแต่ hook แรกอะ
ใช่
ตีคู่มากับบอมมา
เออสุด
เหนื่อยอ่ะ
บอกเลย booty bomb อ่ะ
เฮ้ย แต่จะบอกว่าใน MV อ่ะถ้าเต้นใน MV กับของจริงอ่ะ ไม่
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
รอดู everything jingle bell
ก็คือเรามีเต้นหลายเวอร์ชัน
เรามีเรามีการทำงานแบบสอง step ก็คือซ้อมเพื่อถ่าย MV โดยเฉพาะกับซ้อมเพื่อ
ใช่
Perform
ซึ่งท่าเต้นจะไม่เหมือนกันเลย
ก็ก็เหมือนบ้างแหละ
นิดนึงนิดนึง
เหมือนอยู่เหมือน
ก็เหมือนอยู่
แต่ก็มีเพิ่มเติมลดทอน
ต้องไปดูต้องไปดู เออ
ก็เป็นความทุ่มเทของพวกเราในเพลงนี้นะคะ กับการทำงาน
ครับเนาะ
แล้วสำหรับความคาดหวังที่แบบเอ้ยเพลงที่แล้วอ่ะเราเราร้องเราพาทุกคนร้องตามได้ รอบนี้เราเต้นเราคาดหวังยังไงกับการเต้นครั้งนี้
เรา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 คาดหวังแต่ว่าส่วนตัวไม่ได้ไม่ได้มองในมุมเต้นอะแต่กลับคาดแบบคาดหวังกับคำว่า Life Boy เพราะว่าในเมื่อมันเคยเป็นคำฮิตในยุคก่อนมาก่อนอะเลยคิดว่ามันก็น่าจะมันมันก็น่าจะดูเก๋ดีถ้าในตอนนี้คนกลับมาใช้คำนี้เพราะว่าเพลงของพวกเรา
จริง
Life Boy
ยิ่งช่วงนี้
Life Boy
เออ
ไลฟ์บอยพูดไปก็ไลฟ์บอย
ความจริงอะคำว่า life boy อะมัน
ไป search ในอินเทอร์เน็ต
กดที่รูปภาพคือมันใช้ได้หลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะพูดกับเพื่อน พูดกับพี่ พูดกับน้อง หรือพูดกับใครก็ได้ ในโลกใบนี้
พูดกับคนเยอะ
พูดกับคนเยอะๆพูดกับคนคนเดียวก็ได้เหมือนกันดังนั้นก็อย่าลืมหยิบไปใช้ได้ในหลาย
ก็ได้
ๆ สถานการณ์
ใช่
พูดไปก็ Life Boy ครับ
เออ
ใช่ค่ะ
มีแฝง
หนึ่งสองสามพูดไปก็ไลฟ์บอย
ๆ ไม่นับกันเลย
หนึ่งสองสามพูดไปก็ไลฟ์บอย
เออ
มี
วี
จบ แต่ยังไม่จบ
อ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าอย่างที่พูดเมื่อกี้เรามีเกมมาอีก
อ่ามีเกมอีก
เป็นเกมที่แบบ
keyword
ทีมงานที่แบบเขาจะเอาเอากระดาษมาให้เรา ให้เรา spoil จาก keyword ที่เราได้
อ๋อ
spoil แบบกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบ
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 เป็นชื่อ AR ของเรา
กิบกับ
กรุบกริบกรุบกริบ
แต่ว่าเฉลยได้เลยเหรอคะ
กรุบกริบ
อันนี้แจกเลยใช่ปะ
อันนี้คือพี่จิ้มเลือกเลยเหรอ
ของหนูนะ
จ้า
จะเปิดแล้วนะ
ย่า
หนึ่งสอง
สาม
ปลาฉลามขึ้นบก
อะไรตัว
ไม่ต้องโชว์ก็ได้หนูดูของหนูก็ได้แล้วอ่านมา
ก็สมควรไม่
Location
อ่า
Location ของเรารอบนี้นะคะ
หมู่บ้านอะไร
อุ๊ย ไม่ใช่
ใช่
ทุกคนน่าจะเห็นแล้วจากใน teaser ก็คือ feel แบบคฤหาสน์ใดๆ ก็จะออกแนวยิ่งใหญ่หน่อยอ่าแต่ว่า prop เพรก็จะแบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
มันมีความ
เอาดู
มีความแบบภาคต่อจากเบลชาเหมือนกันนะ
เอ้ย
ใครต่อ
คนต่อไป
นี่เลยก็ได้มั้ยอืมอุ้ยพันธกิว
เฮ้ยใครเจ๊
สารเอง ก็คือ ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
รอบนี้เป็นไง
รอบนี้เป็นผู้กำกับที่พวกเรา4EVE ไม่เคยทำงานด้วยมาก่อน
อ่ะ
อืมแต่ว่าก็เป็นผู้กำกับที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นผลงานเขามาก่อนเหมือนกัน
อุ้ยเอาละ
จบ
เป็นผู้กำกับที่วนเวียนใกล้ๆเรามาหลายรอบแล้ว แต่ว่าไม่เคยทำให้
ประจบ
สักที
ใช่แบบอยู่ในแวดวงการแบบ
ใช่
ไกล
ทำทำให้แบบ
ใกล้ใกล้ใกล้
ทั้งใกล้ทั้งไกล
ก็คือเคยทำให้ศิลปินในค่ายเราแล้วแหละ ใช่ไหม
เฉลยเลยเฉลยเลยอ่ะแม่
โอ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ใครดีใครดี
ไออ
ไอออมเลย
MVP อ๋อ MVP นี่เลือกซีนแล้วกัน เลือกซีนแล้วกันมันจะมีซีนหนึ่งที่โผล่ใน teaser แล้ว มันจะมีซีนหนึ่งที่เหมือนพวกเราแบบเต้นอ่าเหมือนพวกเราเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่แต่ว่านะตอนนั้นก็คือเหมือนแบบว่า inner แต่ละคน บวกกับบวกกับบวกกับว่าเทรนด์ตอนนั้นก็คืออีกี้มาก แต่ละคนก็คืออีกี้มากอืมบอกแค่นี้อ่ะ
หันไปดูหน้าเพื่อน เกรง
โอ้ย
โอเคแล้วประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
พันไปแถวหน้า
เลยเออ
มา
ใครดี
หนูไง
หนูแก
หนูไง
พันได้อะไร
ยาก อุ้ยยากเหรอ
อุ้ยมีอะไรยากเลยเหรอ
จริงมันไม่มีอะไรยากเลย
มันมีใน teaser
อะไรนะอะไรยากนะ
บนพรมไหม
โอ้ก็อุ๊ยกลัวกลัวหลุด spoil อ่ะ
ก็ก็เอาที่คิดว่ามันแบบโอเค
ยาก เรารู้สึกว่าสิ่งที่ยากคือ
ทำอะไรบางอย่าง
เอาจริงๆปะ
คือการที่พูดอยู่ตอนเนี้ย
เออ หนูก็ว่าอยู่
ยาก
เพราะกลัวหลุด
แสดงว่าไม่มีอะไรยากไง
เออ มันไม่มีอะไรยากอ่ะ
เอ้า
เอ้ยเป็นคนเก่ง
เอ้า
ก็ให้ให้ทุกคนไปดูเอาเอง
เฉยเลย
ความยากความยากก็คือไม่มีอะไรยากใช่ไหม
ว่ามันดูยากไหม
ใช่
อะไรอ่ะ ยิ่งพูดยิ่งงงนะตอนเนี้ย
เกสโนวาปะความยากที่แปลว่าไม่มีอะไรยาก
ที่มีอะไรยาก
มาเหลือใคร
ดูตอนก็ได้
แฮนนา
เรียนนะ
แทนโจกล้วย
ให้จับคนละใบเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปิดทีละคน
อันเนี้ยแหละให้กันได้
โอ้ยล็อกมงเลย
ล็อกมงอ่ะ
เออ
เพราะว่าฉันแบบตัวเต็งไง
เออ
เขาเลยล็อกมง
ไป
เออ เอาเถอะ
ได้อะไรจ๊ะ
รัวรัว
อุ๊ยอะไรรัว
รัวรัวอะไรรัวเหรอ
เออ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 ต้องพี่แฮนว่ะ
มันก็รัวหลายอย่างอยู่นะ
นี่นี่เป็นสิ่งที่สำหรับตัวฉันละกัน
อืม
รัวจริง
เออ
เป็นเนื้อเพลง
อ๋อ
อ่า
ที่แบบฉันใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการออกเสียงคำนี้ว่ารัวรัว
โอเคโอเค
ถ้าอยากรู้ว่ามันรัวแค่ไหนไปรัวด้วยกันใน MV เลยบอก
เอ
เอ
เลยว่ารัว
อ
อ
รัวจัด รัวจัด
อ่ะตาโจ
เขาไม่มีกระดาษให้อะ
อ่ะเดี๋ยวรอ
เอามาสองใบเลยก็ได้นะพี่
อ่ะอันไหนของ
ไปสุ่ม
สวยงาม
ใครอ่ะ
อาทีละคนแล้วกัน
อ่ะพี่ก่อนนะ
พี่เจอ
ตื้อดึง
ได้ไหนจ๊ะ
Producer
Producer
อ๋อ
ทุกคนรู้แล้ว
ใช่ก็เป็นพี่แจ๊บของเรานั่นเอง เจ้าของบทเพลงดังหลายเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันบ้างนะคะ ก็มาแบบเป็นยิ้มใดๆเอ่ย
ซึ่ง Jorin ก็เคยมี
ใช่หุยหนูแบบดีใจนะ เอาจริงๆ คือนะแล้วมันก็จะดูแบบพูดเหมือนเดิม แต่ก็จะพูดก็ได้
พูดเลยพูดเลย
คือตอนออดิชั่น4EVE แบบมันร้องหลายเพลงใช่ปะล่ะแล้วคือตอนแรกอะเราเตรียมเพลงพี่จ๋าไททศมิตรมา
อืม
แล้วมันก็เป็นเพลงแบบช้าอะไรอย่างงี้ แล้วทางทางคนที่เขาแบบ
ออดิชั่นใช่ไหม
ออดิชั่นเขาก็บอกว่าพี่ขอเพลงคอนเสิร์ตหน่อยได้ไหม แบบเพลงที่ร้องแล้วก็วิ่งซ้ายวิ่งขวา หนูก็ไม่รู้จะเอาเพลงอะไร
วิ่งซ้ายวิ่งขวา
หนูก็ว่าเพลงเนี้ยเราสนุกสุดก็เลยเลือกเพลงพี่แจ๊บมาก็แบบเป็นยิ้มอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเพลงพี่เขามันสนุก แล้วก็เป็นแบบเนื้อเพลงมันไม่ค่อย
อืม
มันเป็นการเล่าเรื่องแบบตรงๆอ่ะ
เออ
เพลงพี่เขามันแบบค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องแบบตรงๆ แล้วใช้คำแบบ ที่ไม่ค่อยได้ยินในเพลงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เหมือนกับ
ก็
เขาจะมี
เหมือน
เหมือน
ความ
กับ
กับเพลงนี้
เหมือนกับ
เอ่อ
ใช่ Life Boy นี่ก็เลย เออ อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังว่าแบบเนื้อเพลงมันจะเป็นยังไง
ได้ฮะ
คนสุดท้าย
เฮ้ยถามให้เสร็จก่อน
เร็ว
อุ๊ย
ทำไมเช้าอ่ะ อะไรอ่ะ
เหมือนล็อกมงคำว่าไม่ชัดเจนว้า
โอ้ย
ก็ไม่ชัดเจนจริง ๆค่ะ
หมายถึงชีวิตจริง
หมายถึง
หมายถึง
ว้า
ว้า
ว
อะไรกันครับเนี่ยมันเบลอๆเหรอ
เราหมายถึงเพลง มันค่อนข้างที่จะแบบไม่ชัดเจ
น ก็
เนื้อหาเพลงใช่ไหม
อ่ะ spoil
หลายๆอย่าง
ตรงไหนดี spoil
spoil ตรงไหนดีกับคำว่าไม่ชัดเจน
ตรงไหนดี
เนื้อเพลงความหมายของเพลง
แบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรเหรอ
เออความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน
เอ้ยอะไรอ่ะ
มันก็จะค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจน
อะไรอ่ะ
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ ก็มันไม่ชัดเจนไงทุกคน
4EVE ดูไม่ชินกับการทำอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ เพราะว่าปกติเป็นคนพูดตรงๆ
พูดตรงเลยบอกเลย
บอกก็คือบอก
ให้หมกให้เม็ดอะไรนี่
ไม่
ฝืน
อ่ะอายสรุปดิ ให้คนนี้ด้วยนะ
อะไรได้อะไรจาก
สรุปการ spoil ทั้งหมด
คิดว่าทุกคนได้อะไรจากการแบบว่า spoil จาก keyword
หนูคิดว่าที่พวกเราพูดไปเนี่ย ก็ไม่น่าจะได้อะไรจากตรงนี้เอาไม่ใช่ ไม่ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแบบ mood and tone มากขึ้นจาก teaser นะคะ เพราะว่าพวกเราก็แบบเหมือน spoil ทั้ง location spoil แบบเรื่องเพลงเรื่องโปรดิวเซอร์อะไรอย่างนี้ไปด้วยนะคะ ก็รอดูกันค่ะทุกคนอีกไม่กี่นาทีนี้ก็จะได้ดูกันแล้วนะคะ MV ตัวนี้ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นไหมคะ คอมเมนต์กันมาใครตื่นเต้นกดหนึ่งใครไม่ตื่นเต้นไม่ต้องกดอะไรเลย
ไม่ก็ไม่ต้องกดอะไรเลย กดได้ไหมกดอะไร
นั่นแหละค่ะก็เพลง Life Boy กำลังจะปล่อยในอีกไม่กี่นาทีนี้แล้วนะคะ ทุกคนใครดูพี่เมียอยู่ก็รู้ดูต่อไปเพราะว่ามันจะมาแล้ว ดูต่อไปคือ
รู้ต่อไป
ดูต่อไปเพราะว่ามันจะมาแล้วพวกเราเองก็ตื่นเต้นกับเพลงนี้มากๆเหมือนกันจ้า
เออโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็อีกไม่กี่นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งทุกคนตรงนี้ไปดูกันต่อเลยนะคะ ส่วนพวกเราก็จะขอไปนั่งดูอีกทีหนึ่งอะไรนะ ไปแต่งตัว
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 มีแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ใน MV แล้วนะคะทุกคน
ไอเดินตัดกล้องแล้วก็ไป
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน
ไปเดินทางกล้องไป